สวัสดีครับ ผมหนึ่งและมัชเฌนะครับ วันนี้ได้รับคำท้าให้ร่วมกิจกรรม Ice Bucket จากพี่ทราย โยมพ่อของอาตแมวจอนนี่นะครับ วันนี้ผมและมัชเฌขอรับคำท้าครับ และผมขอท้า ต่อทั้งหมด3คนนะครับ คนแรกพี่สาวที่แสนดีของผม พี่ปุ๊กน้ำส้มเฟรช คนที่2นักการเมืองในดวงใจของผมสจ.รักพี่วณิชานะครับ คนที่3พี่เอ็มวงบุตเบสนะครับ ถ้าพวกพี่ทั้ง3รับคำท้าของผม ผมจะทำบุญในการทำหมันหมา จรจัดทั้งหมด3ตัวนะครับ และบริจาค อาหารหมาให้วัดอีก100กิโลครับ